มอง ดูแต้มมอง มองเลย เอา ไอหวาน ปัดโถเดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวเธอ เอา โอละมานกันนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อันนี้สิ ไปเถอะ กัดเขาทำไมนั่น นั่น กัดทำไมเนี่ยฮะ หมูหวาน ยัง ก็แน่นั่นแน่นั่นแน่ ฟันก็ไม่มีนะ ฟันตัวเองก็ทื่อนะแล้วยังจะไปกัดเขาอีกนะ เห็นไหมพอโดนดุเข้าไปอยู่ใต้นี้ ฟันทื่อด้วยนะไปกัดเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าฟันจะคมนะกัดคิ้วแม่เนี่ยโอ้ยกัดลูกชายแม่ กัดลูกชายของแม่โอ้ยกัดลูกชายของแม่ตัวเล็กๆของแม่เนี่ย กัดตัวเล็กๆของแม่เนี่ยโอ้ยคิวเหรอลูกเหรอ กัดตัวเล็กๆของแม่ ตัวนี้เดียวเนี่ยตัวน้อยเดียวเนี่ยตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยหัวแค่กำๆเนี่ย กัดคิ้วแม่ได้ไง เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ หลบฝนหลับอยู่ในบ้าน นอนเป่าพัดลมหลับอยู่ในห้องหอเขา
สบาย
ไม่สนใจใคร ใครเห็นหมูหวานไหมเนี่ยต้องให้ลาเต้ทับเนี่ยดู แม่ เกินอ่ะไม่มีใครเกินอ่ะ เต้สุดหล่อหล่อมากลาเต้นี่หล่อมากๆว่าเจ๋งยังหล่อสู้ลาเต้ไม่ได้เลยไอ้อ้วนนี่มันกลมๆมันหน้ามึนๆไปไหนแล้วเจ๋ง ดูลิ ดูหลัง หลังมันสวยนะยูริหลังสวย อย่ายุ่งกับมะเลยนะ กี้สะบัดฉี่ใส่มะ คิวตัวน้อยๆของแม่ ยูริชอบทำตัวกลมกลืนกับตาย
กินไม่ได้กินไม่ได้
จะกินอะไรกินอึตายเหรอ แต้มจะกินอึตายเหรอไม่ใช่อาหารเม็ดนะแต้ม
มันมาแล้วมันก็เลียปาก
นึกว่าอาหารเม็ด
กินไม่ได้ ช้าเหรอแค่อย่าง
เจ๋ง โอ้ยเจ๋ง
ช้าเหรอ
รักกันเหลือเกินดูเห็นหมูหวานไหม มีใครเห็นหมูหวานไหมเนี่ยดู เนี่ยดู มีใครเห็นหมูหวานไหมคะ ดูดิรักเต้มากเลยอ่ะเจ๋งตาแดงแล้วเนี่ยเจ๋งแม่ต้องล้างตาหยอดตาแล้วลูกตาแดงแล้ว ตามาให้แม่ นี่หน่อยลูกตามาให้แม่เนี่ยเออลูก ใครเกาะหลังแม่ใครเกาะหลังแม่ครับใครเกาะหลังแม่ครับคิวใช่ไหมลูก คิว แม่ปล่อยมาลุไม่ได้มาอยู่ไหนมา มาอยู่ไหนลูกมาอยู่นี่มาอยู่นี่มากับยูริ ยูริอย่าทำทามะนะ กระต่ายกับเต่า ไปขูดเต่า ขูดเต่า ซุกตูดมาคือยังไม่หายหื่นค่ะคือยังมีเชื้ออยู่ยังไม่หายค่ะ ยังมีเชื้ออยู่หมอตัดไปยังค้างอยู่ ซุกตูดมะเดี๋ยวได้มีเรื่องกัน เดี๋ยวได้มีเรื่องกับทามะหรอก เป็นน้องนะแต่ตัวจะเท่าพี่อยู่แล้วยูริ เนี่ย จ้า จ้าไม่เอาใครเลย กระจุกกันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยบ้านแม่มีไม่เข้าเนี่ยอุตส่าห์ซื้อบ้านมาให้ไม่มีใครเข้าไปกระจุกอยู่ตรงสะพานกัน ทำไมลูก ยูริทำไมยูริ ยูริจะทำไม จะทำไมพี่ที่พี่มะ ทามะ อันนี้5 ตัวเห็นกี่ตัวคะ5 ตัวไหมคะ เห็น5 ตัวไหม <laughs> อีกตัว นี่เห็น5 ตัวไหม ตา
แพนต้า หูกระดิกไหม
นี่เด็ก กัวเจ๋ง คู่รักหวานแหวว ลาเต้กับหมูหวาน อีคิวกับแฟนต้า จ้าจ้าปีกวิเวกนะลูก จ้าครับเล่นกับใครไม่ได้เลย ทามะ นู่นยูริอยู่นู่นมาครับ มารูปหล่อมาก ทามะรูปหล่อรูปหล่อมากๆอยู่ๆก็มานอนแมบหน้าบ้านซะงั้น เฮียแต้ม ใครเกาะแม่ลูก ดู นอนซะงั้น เอากับแต้มมันดิ คุณชายอยู่หลังบ้านค่ะ อยู่ในตำหนักเปิดพัดลมเป่าอยู่ไม่สนใจใคร น้องก็วิ่งไป
ไปเร็วลุกมานอนทำอะไรตรงเนี้ย
นี่ถ้าสะพานแม่พังนี่สงสัย แม่ต้องซื้อมาใหม่นะเนี่ย
ทำอะไรตรงนี้เร็ว
<laughs> ไม่เดิน <laughs> เหนื่อยแล้วขี้เกียจเดิน
แม่ตรงนี้มีเพื่อนเหรอ
ไม่ตรงพื้นนี้มันมีมันตอนมันลาดน้ำไว้มันจะมีความเย็นอยู่บ้างไง
น่าจะใช่อ่ะมัน
แอนแอนก็ชอบมานั่งตรงนี้แหละแอนแอนน่ะ ตายแล้วไม่ทำอะไรกันเลยวันวันหนึ่งอยู่แต่กระจุกอยู่ตรงนี้แล้วให้แม่ปล่อยมาวิ่งทำไมเนี่ยเข้าบ้านดีกว่าไหม ฮะไอตัวที่มันไม่วิ่งเนี่ยแม่จะจับเข้าบ้านละ จับเข้าบ้านแล้วปล่อยไอตัวที่วิ่งไว้ นั่นเลย ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นคนเดียว เล่นกับใครก็ไม่ได้ดู เล่นกับใครก็ไม่ได้เล่นคนเดียว เมื่อกี้โดนยูริ ไล่งับทะเลาะกัน ต้องเอายูริขึ้น แม่ถ่ายให้ดูไม่ได้ค่ะ <laughs> เนี่ยดูเอาก็แล้วกันว่ามัน เล่นกับใครก็ไม่ได้เนี่ย วิ่งไล่เข้าไปทั่วเลย เก็บพี่ไม่ทันเลยอ่ะต้องปล่อยไว้ตัวเดียวสงสารก็สงสารน่ะ เร็วมากไวมาก มารุจะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างไวมาก เอาถูเข้าไป อ่ะขี่เต่าเอา อยู่คนเดียว พังไหม ของมันจะละเกะละกะหน่อยนึงเพราะแม่อ้อมต้องเอา ที่ตรงนั้นเป็นที่โล่งให้น้อง วิ่ง ก็เอาของมาฝากที่คุณชายเขาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายออก คือคุณชายก็หลับค่ะ หลับเพราะว่ายังไม่ได้เวลากิน มีพัดลมหน่อยก็หลับ บิดขี้เกียจค่ะบิดขี้เกียจโอ้ยบิดขี้เกียจค่ะบิดขี้เกียจแล้วก็นอนต่อค่ะ ทั้งลมนอกลมในค่ะสบายใจค่ะ น้องอยากวิ่งวิ่งไปพี่นอน เดี๋ยวแม่ปิดให้หรอฝน นอนไปก่อน สงครามสงบ <laughs> แม่เคลียร์พื้นที่คืนเสียหลบแล้วค่ะ พื้นที่คืนเสียเขาค่ะ อันนี้ คืนพื้นที่เสียเขาแล้ว เดี๋ยวแม่ต้องรีบจัดการก่อนที่ฟ้ามันจะมืด เสียก็คงยังคงนอนอยู่เหมือนเดิมค่ะ สงครามข้างนอกจบเสียก็ยังหลับเหมือนเดิมค่ะ
ดื่มไหมคะเจ้าของบ้านอยู่กันไหม
นำโชคเห่า
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะฟังอยู่ไหมเนาะ
แต้มก็เห่า
ติดตามน้ำเซ็ต
เห่าเห่าโชคเห่า แต้มเห่า หลบฝนแล้วคะ นอนค่ะ <laughs> เขาเห่ากันนอนค่ะ